สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ มีกำหนดจัดกิจกรรมการฝึกเพื่อทดสอบขีดความสามารถทางไซเบอร์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 หรือ Thailand's National Cyber Exercise 2024 ในเดือนธันวาคมนี้
เหตุการณ์ CrowdStrike ที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อเครื่องคอมพิวเตอร์ประมาณ 8,500,000 เครื่องทั่วโลก ยิ่งทำให้เกิดความสำคัญว่าภัยคุกคามทางไซเบอร์นั้นสามารถส่งผลต่อชีวิตและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน การฝึกเพื่อทดสอบขีดความสามารถทางไซเบอร์ในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการดำเนินการตามกฎหมายที่ได้กำหนดไว้แล้ว ผมยังต้องการทดสอบสถานะความพร้อมในการรับมือกับภัยคุกคามทางด้านไซเบอร์ ต่อหน่วยงานของรัฐ หน่วยงานควบคุมหรือกำกับดูแล หน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของสารสนเทศ หน่วยงาน Sectoral CERT และ ThaiCERT รวมทั้งสิ่งที่ผมให้ความสำคัญอย่างมากเช่นเดียวกันคือความพร้อมด้านบุคลากร ตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูงด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ จนถึงระดับผู้ปฏิบัติงาน ตลอดจนความพร้อมด้านแผนและกระบวนการรับมือตอบสนองกับภัยคุกคามทางด้านไซเบอร์ ทั้งนี้เพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์คุกคามดังกล่าวแล้ว ประเทศไทยจะมีความพร้อมในการรับมือกับภัยคุกคามนั้น และสามารถฟื้นคืนบริการที่สำคัญได้อย่างรวดเร็ว เพื่อไม่ให้สร้างผลกระทบต่อชีวิตพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นปัจจัยต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจสังคม รวมถึงความสงบเรียบร้อยภายในชาติ
การฝึกในครั้งนี้จึงมีความจำเป็นอย่างมากที่ทุกคนจะต้องมีการเตรียมตัว ทุกคนจะต้องมีความทุ่มเทในการทดสอบครั้งนี้ เพื่อที่เราจะสามารถประเมินความพร้อมของประเทศ และนำไปสู่การปรับปรุง ให้มีความเข้มแข็งในการรับมือภัยคุกคามด้านไซเบอร์ทั้งปัจจุบันและอนาคตต่อไป
Protection is better than cure.